โอเค สวัสดีทุกชนเอ้ยไม่ใช่พูดอะไรเนี่ย เอาใหม่ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาอัปเดต Clash Royale ที่มีตัวใหม่เข้ามา สอง ตัวนะครับ มันเป็น ฮีโร่การ์ดใหม่ สอง การ์ดนะครับ ที่เข้ามาก็คือ สอง การ์ดนี้นะฮะ นี่เข้ามาใหม่ก็จะเป็นฮีโร่ Mega Minion นะฮะ เหมือนคลิปที่แล้วที่ลงไปนะครับ ตัวนี้ก็มีภาพ leak ออกมาอย่างที่ทุกคนรู้กันนะครับนะ ฮีโร่กอบบินนะครับ อันนี้ก็ peak อยู่นะ ผมไม่คิดว่าจะมาเป็นตัวนี้ เออ เอ่มก็นั่นแหละ มันเป็นคืนชีพการ์ดเก่าให้กลับมามีชีวิตชีวานิดนึงนะครับนะ ค่าใช้จ่ายความสามารถนะครับ ก็คือสอง Elixir นะครับ สองน้ำอมฤต stat เหมือนเดิมนะครับ พวก เอช พี กับโจมตีบินอะไรอย่างเงี้ยครับ อ่า ความสามารถมันก็จะบอกว่าจะจะ warp ไปที่ตัวที่ เอช พี ต่ำที่สุดอ่ะนะครับ แล้วก็พอ warp ไปปุ๊บเนี่ย ก็จะแบบ take damage ใส่ศัตรูเลย ก็คือแบบอารมณ์เหมือนคุณนึกสภาพเจ้าชายพุ่งไปอ่ะ แต่แบบมันมันเป็น target เจ้าชายพุ่งที่แบบล็อกตัว เอช พี ต่ำที่สุด คุณนึกภาพออกปะอืม แล้วพอถึงไปปุ๊บมันก็จะแทงเลยอย่างนั้นอ่ะ อืม โอเค ต่อมาฮีโร่กอบบินนะครับ มาเดือนกุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบหก ซีซั่นที่ แปดสิบ เหมือนกัน แล้วก็ เอ่อ ค่าใช้จ่ายในการใช้ skill นะครับ ก็คือ หนึ่ง น้ำอมฤตหรือ หนึ่ง Elixir stat เหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ หน้าตาการ์ดก็จะประมาณนี้ อ่า ความสามารถมันก็จะบอกว่าเมื่อกอบบินตัวสุดท้าย เอ่อ ตายลงไปนะครับ ก็จะ drop ธง banner ปักไว้นะครับ แล้วก็พอใช้ skill เนี่ย ก็จะเรียกกำลังเสริม เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรวะ เรียกกองกำลังเสริมอ่ะ กลับมานะครับนะ ก็ อืม เดี๋ยวผมให้ดู point of view นะครับ ว่าเป็นยังไง อ่ะ อันนี้คือ Hero Goblin นะครับ อ่า เดี๋ยวดูนะครับ ผมปิดเสียงละ อ่า เนี่ย ดูนะครับ พอมันตายไปปุ๊บ มันก็จะทิ้งธงเนี่ย เห็นไหม แล้วถ้าเรากดใช้อีกทีนะครับ มันก็จะเสกกอบบินกลับมา แต่คุณสังเกตไหมว่าเนี่ยมันมีสี่ใช่ไหมหนึ่งสองสามสี่ แต่พอมันตายไปปุ๊บ แล้วกดใช้อีกทีเนี่ย มันกลับมาแค่สามนะ คุณเห็นไหมเนี่ยปุ๊บกลับมาแค่สามนะครับ ก็ ก็ make sense นะ ไม่ได้ ไม่ได้เวอร์เกินไปนะครับ มัน มันถูกด้วยหนึ่ง Elixir นะครับ แล้วเขาบอกว่า banner เนี่ย สามารถ สามารถถูกทำลายได้ไหม เขาก็บอกว่าไม่ได้นะครับ อ่า และ banner เนี่ยนะครับนะ คุณจะสังเกตเห็นไหมว่ามันมี มันมีเวลา เนี่ย เวลาบอกนาฬิกา แต่มันมีเวลาหมุนเนี่ยเห็นไหม แสดงว่าถ้าเวลาหมุนหมดเนี่ย มันก็จะใช้ไม่ได้แล้วก็จะแบบว่า destroy ทิ้งไปอ่ะ เข้าใจใช่ปะอืม น่าจะเป็นอย่างนี้นะครับ เท่าที่ผมคิดนะ เห็นไหม คุณดูพอมันพอมันกดใช้ปุ๊บ ทั้งที่ Ice Golem มีเลือดมากกว่า Firecracker เนี่ยมาเข้าไปปาบหัวแตกเนี่ยเห็นไหมครับ เนี่ยคุณดูคุณดูความ โอ พี มันนะ มันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมแล้ว เอ่อใครวะ Berserker มันอยู่ตรงนั้น เนี่ยคุณดูมันกดแวบโป้ง เห็นไหม โคตรโคตรดีนะครับ แล้วเขาบอกว่ามัน target ตัวล่องหนได้ไหม เขาก็บอกว่าได้นะครับนะ สามารถ one shot เอ่อ Firecracker ก็ Dart Goblin ได้เลยนะ เออ พวกธนูพลธนูก็น่าจะ one shot ได้เลยนะครับ ถือว่าโกงนะ เดี๋ยวคุณดูเดี๋ยว ก็มีแค่นี้แล้วปะอืม เออ ขออนุญาตนะ Hero Dart Goblin ผมขอให้แค่ B ก่อน เพราะว่ายังคิดภาพไม่ออกว่าเอาไปเล่นจากกระสายไหนได้นะ มันค่อนข้างมันเฟกได้น้อยนะครับ ถ้าจะเล่นดีๆก็เอ่อ Miner นะ Miner อยู่ไหนวะ ผมวาง Miner ไว้ไหนวะ เออ นี่นี่นี่ Miner อยู่ A นะครับ แต่ผมว่า B นะครับ ถือว่าเอามาก็ได้ แต่ไม่มีก็ไม่เห็นจะเป็นอะไรนะฮะ ก็ Minion นะครับ ผมขอให้ ให้ A เลยนะครับ แต่ว่าไม่ไม่ โอ พี เท่าพวกนี้นะ เออ อาจจะเก่งกว่ายักษ์หน่อยนะครับ ยักษ์มันช้านะ ฮีโร่ Mega Minion อ่ะ ผมที่ให้มันเก่งคือมัน one shot เอ่อ Firecracker ตายเลยนะครับ one shot นี่ one shot นี่เลยนะ เออ แล้วก็แบบทั่วสนามอ่ะ คือมันก็ดีนะครับ ดี การวางการ์ดไอ้พวกนี้ให้ยืนได้นานๆเนี่ย มันก็จะไม่เสีย spell แล้วนะ เพราะเรามีตัวนี้แทนไง คุณเข้าใจใช่ไหมอ่าสำหรับอัปเดต Clash Royale ก็ประมาณนี้นะครับ คลิปนี้ เดี๋ยวเซิร์ฟ Thai ก็จะเข้าแล้วล่ะนะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับที่เข้ามารับชมนะครับ หากชอบก็กดไลค์กดแชร์ได้นะครับ เดี๋ยวจะทำคลิปแบบนี้มาอัปเดตต่อไปนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณคุณผู้ชมมากนะครับ บ๊ายบาย